สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน SF Convent ด้วยระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ ทั้งนักเรียนผู้ปกครองและคุณครูสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทาง App Store และ Play Store ในระบบปฏิบัติการ Android วิธีการใช้งานคือให้คลิกลงไปที่แอปพลิเคชันค่ะ จากนั้นหน้าตาแอปพลิเคชันก็จะโชว์ข้อมูลของนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ ค่ะ ที่แถบด้านล่างนะคะจะมีเมนูต่างๆ เราลองคลิกไปที่เมนูแรกนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นเมนูหน้าหลักที่โชว์อยู่หน้าจอค่ะ บอกสถานะเงินแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะคะ สามารถคลิกไปที่ประวัติการใช้จ่าย Payment History ค่ะ ก็จะขึ้นประวัติการซื้อของในโรงเรียนนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะลิงก์มาที่เมนูที่สองแล้วนะคะ ก็คือประวัติการใช้จ่ายนั่นเอง จากนั้นเมนูที่สามนะคะ เป็นรูปนาฬิกานะคะ คือเวลาเข้าเรียนของทั้งนักเรียนและครูค่ะ สามารถคลิกลงไปเพื่อดูวันที่เวลาเข้าเรียนและออกจากโรงเรียนได้ค่ะ กรณีที่เป็นของนักเรียนนะคะ จะเป็นแค่เวลาเข้าเรียนเท่านั้นค่ะ เมนูที่สี่จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แสดงสถานะคะแนนพฤติกรรมของนักเรียนค่ะ เมนูที่ห้านะคะ จะเป็นห้องเรียนค่ะ ก็จะถ้าเป็นของคุณครูจะแสดงสถานะของนักเรียนนะคะ คุณครูสามารถคลิกไปที่ชื่อนักเรียนนะคะ คลิกรูปนาฬิกาและสามารถเปลี่ยนสถานะของนักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นการมาเรียน การขาดเรียน การลากิจ ลาป่วยนะคะ หรือว่าการลาครึ่งวันนะคะ คุณครูสามารถที่จะเลือกสถานะนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Save ได้เลยค่ะ ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน SF Convent ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ